ไม่รู้ว่าใครไปสาปแช่งท่านนายกหรือเปล่าเนี่ย เดินเดินไปสะดุดล้มหัวจะฟาดพื้นจะไปขึ้นเครื่องบินก็เครื่องบินก็ดันมีปัญหาอีก เนี่ยลุงตู่ในตอนนี้ดวงไม่ค่อยดีเลยนะครับเดินเดินหัวขมำเลยครับอาจจะเกี่ยวว่าแกเคยตบกระบาลลูกน้องหรือเปล่าหัวขมำกรรมจะสนองหรือไม่อย่างไรอันนี้เราไม่ทราบนะไม่รู้ว่าใครไปสาปแช่งท่านนายกหรือเปล่าเนี่ย นะครับเราก็ไม่รู้นะทำไปทำมาเดินเดินไปสะดุดล้มหัวจะฟาดพื้นเนี่ย จะไปขึ้นเครื่องบินก็เครื่องบินก็ดันมีปัญหาอีก นะต้องเปลี่ยนเครื่องบินนะก็ฝากลุงตู่นะครับรักษา สุขภาพด้วยนะครับ ผมเป็นห่วงลุงตู่มากนะครับ นั่งเครื่องบินระวังนะเดี๋ยวมันเกิดขัดข้องเครื่องบินตกอะไรมาแล้วยุ่งเลยเราจะไปหานายกคนไหนล่ะ ก็ไม่เป็นไรแล้วครับถ้าเกิดว่าลุงตู่เกิดปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ก็มีลุงป้อม นะเวลาใครไปถามอะไรก็เป็นไงไม่รู้ ไม่รู้ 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 นะครับนะแต่ว่าถ้าเป็นนายกแล้วเวลาเขาถามเนี่ย นะต้องตอบว่ารู้นะเพราะเราเป็นนายกแล้ว นะเนี่ยลุงตู่ในตอนนี้ดวงไม่ค่อยดีเลย นะครับเดินเดินหัวขมำเลยครับ นะครับนะอาจจะเกี่ยวว่าแกเคยตบกระบาลลูกน้องหรือเปล่าหัวขมำ นะกรรมจะสนองหรือไม่อย่างไรอันนี้เราไม่ทราบนะ ครับมันก็ไปเวรเป็นกรรมกันแล้วแต่ละคนนะถึงเวลาแล้วลุงตอนนี้ละดวงเริ่มไม่ค่อยดีแล้วหัวจะขมำแล้ว นะครับขู่นักข่าวนะใครเอาภาพผมกำลังล้มไปนำเสนอนะเดี๋ยวดูนะผมจะเอาเรื่อง แล้วมีคนกลัวที่ไหนล่ะ ไม่มีแล้วเต็มไปหมดนะหน้าข่าวในโซเชียล นะคนก็เป็นไงบางคนก็สมน้ำหน้าบางคนก็เห็นใจ นะครับผมเห็นใจลุงตู่นะครับ ผมดูแล้วแกทำงานหนักแกเครียด ไหนจะพวกที่จะหักหลังภายในพรรคมีหรือไม่ก็ไม่รู้ผู้กองธรรมนัสนี่เป็นกบฏหรือเปล่านะ มีคนจะหักหลังหรือไม่ ไว้วางใจพี่ใหญ่ได้ไหมนะ อะไรต่ออะไรต่างๆนี่ไปไหนไปไหนก็ต้องระแวงนะครับพวกจะดักแทงข้างหลังหรือเปล่า ไม่ใช่พวกไหนแล้วพวกเดียวกันเองนะครับจุกรู นะครับอันนี้ก็เล่าให้ท่านฟังนะครับว่าลุงตู่ตอนนี้ก็มันก็หลายเรื่อง นะครับไม่รู้จะอะไรยังไงเนี่ย นะไปไหนมาไหนไม่รู้พวกวางยาหรือเปล่า ตอนหลังนี่รู้สึกจะโดนวางยาบ่อยนะครับ นะ ลูกน้องก็บอกว่า นายครับนายครับ นะเดี๋ยวลิซ่าจะมาเข้าดาวที่ภูเก็ตครับพอสักพักเขาบอกว่าลิซ่าไม่มาแล้วเอาหน้าแหกอีก เนี่ย หลายๆคนตั้งคำถามว่าลูกน้องวางยาลุงตู่หรือเปล่า หรือว่าตอนนี้เราเริ่มหมดสภาพแล้วเราจะกลายเป็นผู้นำขาลอยหรือเปล่าคือนะในพรรคก็ลุงป้อมก็ดูแลลุงป้อมก็คนละขั้วกับลุงตู่ นะธรรมนัสก็ลูกน้องลุงป้อม วันๆก็คอยทำโพลสำรวจดูไอ้คนนี้เป็นยังไงอะไรยังไง นะถึงเวลาเกิดอภิปรายไม่ไว้วางใจเกิดไม่ยกมือให้กูทำไงวะเนี่ย ผมว่าลุงตู่แกเครียดนะปัญหาไหนปัญหาภายในพรรคปัญหาสามปอยพวกเดียวกันเนี่ยจะมา หักหลังกันหรือเปล่าวะคราวที่แล้วจะเล่นกูทีแล้ว กูปลดไปยังดีนะกูปลดทันก่อน คราวหลังกูจะปลดก็ปลดไม่ได้แล้วครับพี่ป้อมบอกว่าถ้าทะเลาะกันนะกูออกนะ นะครับตอนนี้ปัญหาลุงตู่แกก็หนักนะ คิดยังไงกับรัฐบาลชุดนี้ ถ้าถามผมส่วนตัวรัฐบาลก็บริหารมานานพอสมควรแล้วน่าจะประกาศยุบสภาและเลือกตั้งใหม่ความเห็นส่วนตัวนะ แต่ไม่เป็นไรรัฐบาลอยากจะอยู่ต่อไปก็อยู่ไปเถอะครับ แต่ตอนนี้นะหัวจะขมำแล้ว นี่บางคนบอกเลือกก้าวไกลครับก้าวไกลก็เป็นพรรคของคนรุ่นใหม่ นะคนรุ่นใหม่ๆส่วนใหญ่ก็เลือกก้าวไกลอ่ะพูดตรงเลยว่ากันนะ โดยเฉพาะคนที่ดูโซเชียลเนี่ย นะ นายพิธาก็ท้าทายเลยนะครับบอกอุ้งอิงไม่เป็นไรมาชนกันเลยเขาไม่กลัวนะครับ นะเพราะว่าพิธาก็ถือคนรุ่นใหม่ก็เจอกับอุ้งอิง ก็ว่ากันไป ดูกันต่อไปนะแต่ผมเชื่อนะครับสมัยหน้าในก้าวไกลจะมาแรง นะครับดีไม่ดีจะแรงกว่าเพื่อไทยเพื่อไทยนี่มันนะคนที่มาจะเป็นผู้นำพรรคนี่มันเคยมาทำอะไรให้กับประเทศชาติหรือเปล่าอันนี้ต้องดูด้วยนะ เราจะดูว่าจะเอาหัวหน้าคนไหนแล้วหัวหน้าคนนั้น เป็นหัวหน้าที่มีอำนาจจริงไหมหรือเป็นแค่หุ่นเชิด ถ้าเป็นแค่หุ่นเชิดมันก็อะไร มันก็ไม่น่าเชื่อถือ เราอยากจะได้นายกแบบหุ่นเชิดหรือเปล่า นะครับเราก็ไม่รู้ว่าอุ้งอิงเนี่ยจะมาเป็น นายกจริงหรือเปล่าดูลักษณะแล้ว มันมีสติปัญญามีความรู้อะไรพอไหม เมื่อเทียบกับหัวหน้าพรรคการเมืองอื่นๆหลายๆคนก็ลองดูนะ แต่ผมจะถามผม นะครับการเลือกตั้งเนี่ยเราควรจะเลือกคนที่มีอุดมการณ์แบบชัดเจน อุดมการณ์ชัดเจนคนไหนที่ว่ามันโผล่หัวมาเฉพาะเวลาจะเลือกตั้งเนี่ย แล้วก็มามีวาทกรรมอะไรหรูหราเนี่ยอย่าไปเลือก แล้วก็พรรคการไหนที่ใช้เงินในการซื้อตัวผู้สมัคร ใช้เงินในการซื้อเสียงอะไรพวกนี้ก็อย่าไปเลือกมัน นะครับพรรคไหนก็แล้วแต่นะครับแต่ว่านะก็เอาคนที่มันดูแล้วยังไง คิดว่า ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติไม่ว่าจะเพื่อไทยก้าวไกลประชาธิปัตย์พลังประชารัฐ นะครับ แล้วก็อะไรพรรคใหญ่ๆเหล่านี้ นะครับก็เลือกเอาจะเอาพรรคไหนก็ได้เพื่อไทยก้าวไกลพลังประชารัฐภูมิใจไทยประชาธิปัตย์เอาตามสบายครับ นะครับแต่เลือกคนดีแล้วกัน ผมก็ไม่รู้ใครดีไม่ดีอุ้งอิงตอนนี้ออกมาก็โดนอาจารย์จุฬาบอกว่าเฮ้ย สมัยเธอเข้าสอบเอนทรานซ์เนี่ยข้อสอบรั่วนะเธอได้คะแนนเพิ่มมา ผิดปกติคะแนนโดด นะ สังคมก็เลยตั้งคำถามว่า เธอรู้ข้อสอบหรือไม่ สมัยพ่อเธอเป็นนายก นะครับนะครับเธอรู้ข้อสอบหรือไม่ นะก็พูดทำนองว่าเอ้ยเธอรู้ข้อสอบหรือเปล่าตอนไปเรียนจุฬาที่รัฐศาสตร์ นะอันนี้อาจารย์จุฬาเขาตั้งข้อสังเกตก็บอกแล้วพอมาเล่นการเมืองก็โดนขุดหมดนะ อะไรที่มันไม่ดีมันก็จะเริ่มออกมาส่วนอุ๊งอิ๊งจะไปเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไรกับข้อสอบรั่วก็ว่ากันไปแต่ก็ต้องโดนโจมตีอยู่แล้ว เพราะเธอมาบอกว่าเป็นประธานที่ปรึกษาด้านนวัตกรรมนวัตกรรมก็คือคิดเองนะไม่ใช่ลอกข้อสอบนะครับก็ดูกันต่อไปนะครับ ว่าการตรวจสอบขุดประวัติอุ๊งอิ๊งจะเป็นอย่างไร นะดูกันต่อไปครับดูกันต่อไป นะ นะครับว่ากันไปครับ เรื่องเศรษฐกิจต้องเพื่อไทยใช่หรือไม่นะครับก็ดูนะครับว่าเพื่อไทยจะทำให้เศรษฐกิจดีไหมเนี่ยมีคนแสดงความคิดเห็นมาผมอ่านหมดนะครับอ่านทุกพรรคครับ แล้วพรรคใหญ่สุด จะครอบอำนาจด้วยเงินหรือไม่นะก็พรรคใหญ่ๆมันก็ต้องมีเงินเป็นหมื่นล้านอ่ะ คุณจะมีสสเป็นร้อยคนเนี่ยถ้าคุณมีเงินต่ำกว่าหมื่นล้านเนี่ย แล้วคุณจะบริหาร พรรคยังไงเพราะมันต้องใช้เงินมาหาสารซื้อตัวสสคนหนึ่งเท่าที่ผมทราบ30 ถึง 50 ล้านหมอวรงค์ไทยภักดีอ๋อเอาไหมหมอวรงค์ พร้อมเป็นนายกแล้วนะหมอวรงค์ เอาไหมเอาหมอวรงค์ไหม นะครับพร้อมเป็นนายกเลยแต่คราวที่แล้วหมอวรงค์ก็ลงเลือกตั้งแล้วก็ไม่มีคนเลือกนะแพ้ก้าวไกลที่พิษณุโลกไปใช่หรือไม่ ยังไงต้องเจอสว250ของลุงตู่กับลุงป้อมจะผ่านไปได้หรือ นะลุงตู่กับลุงป้อมมีสวอีก250นะ นะครับว่ากันไปครับ3จังหวัดชายแดนใต้เลือกคนเดิม เลือกเสรีพิสุทธิ์เอาว่ากันไปนะครับแล้วแต่นะครับจะเลือกใครเสรีรวมไทยนะครับ เสรีรวมไทยก็ถือเป็นพรรคขนาดเล็ก นะ สมัยหน้าจะมีโอกาสหรือไม่อย่างไรก็ ไม่รู้เหมือนกัน นะครับก็ดูกันต่อไปนะครับนี่บางคนก็เลือกเพื่อไทยบางคนก้าวไกลบางคนก้าวเสรีรวมไทย นะพรรคเล็กๆเนี่ยถ้าถามผมนะยาก ยิ่งพรรคเต้มงคลกิจจะมีเสียงเดียวเนี่ยไม่รู้จะไหวหรือเปล่าชุกรูนะครับ นะลำบากครับ นะครับนะไทยศรีวิไลไทยศรีวิไลมีอยู่คนเดียว นะสมัยหน้าไม่รู้คุณเต้ยังได้กลับมาหรือเปล่าเนี่ยมันแหมมันยากนะเพราะระบบเขตเป็น400ระบบ ปาร์ตี้ลิสต์มัน100เดียว นะครับ นะครับนี่แหละครับเป็นไปได้ประเทศจะอะไรยังไงนะครับเนี่ยพี่น้องประชาชนก็แสดงความคิดเห็นกันเต็มที่ นะครับผมก็ดูคอมเมนต์ไปด้วยสบายๆวันอาทิตย์ นะแลนสไลด์เพื่อไทยทั้งประเทศไม่ง้อสวอ๋อนะครับนะจะเป็นไปได้ไหมแลนสไลด์ นะ นะครับว่ากันไปครับ นะครับมีคนแสดงความคิดเห็นเยอะ นะครับอะไรเนี่ย อวยพรวันเกิดอาจารย์เดชาย้อนหลัง นะครับ ชัชชาติเหมาะสมที่สุดครับ ชัชชาติเนี่ยเขาจะลงผู้ว่ากทมนะครับ จะลงผู้ว่ากทมตอนนี้คะแนนเสียงอันดับหนึ่งแล้วชัชชาติ นะครับก็ว่ากันไปนะเชียร์กันทุกพรรค ชอบพรรคไหนก็เอาแล้วแต่ขอให้เลือกคนดีครับ อีสานเลือกก้าวไกลเพื่อไทยเสรีรวมไทย นะครับเอาแล้วแต่นะครับ